ผักสลัด ซื้อมาจากตลาดมา เบิงพี่น้อง ถุงบักใหญ่หนึ่งมาเบิงข้างในมา มันตี ดู นี่คือ ผัก สลัดตัวนี้เขาเรียกว่าผัก เรสโอ๊ก นี่ ดูข้างใน ผักแบบว่าก้อนใหญ่มาก เบิงบัวบี เบิงที่ละ ถุงละสี่สิบบาท เพิ่นขายถุงละสี่สิบบาทเบิง โอ้ การตลาดคักๆ เนี่ย สี่สิบบาท